ที่นี่คือบ้านข้างวัดที่ไม่ได้มีผี แต่เป็นชุมชนบ้านเก่าที่ตกแต่งอย่างน่ารัก เพราะว่ามีศิลปินมารวมตัวกัน ขายของทำมืองานศิลปะน่ารักน่ารักแล้วก็เปิด workshop เต็มไปหมด นี่คือชุมชนศิลปินในเชียงใหม่ค่ะ
จริงๆที่นี่บรรยากาศมันก็จะแบบเงียบๆเนอะเรามาหลายครั้งแล้วก็ไม่เคยเจอแบบคนเยอะสักรอบเลย เดี๋ยวเราจะพาพาวนดูพาทัวร์พาทัวร์
ถ้าใครชอบการ์ตูน ghibli น่าจะชอบที่นี่เลย
ร้านแต่ละร้านอ่ะมันจะทำมาจากบ้านเก่าเอามาทำมันก็เลยแบบมี vibe ที่น่ารักมากๆดู homey แล้วทุกๆร้านอ่ะมันก็จะเป็นร้านแบบเกี่ยวกับศิลปะหมดเลย คนแถวเนี้ยเขาบอกว่าพอหน้าฝนนะคนก็มาเที่ยวภาคเหนือน้อยลงเยอะ แต่เรารู้สึกว่าภาคเหนือตอนหน้าฝนน่ะสวยนะมันจะมีหมอกแล้วก็จากที่เรามาสองสามวันเนี่ยเราก็ไม่ได้เจอเมฆฝนเลยนะส่วนใหญ่อากาศจะแบบใส bright ปิ๊งแต่ก็ไม่ได้มีลมเย็นเหมือนหน้าหนาวแต่ว่าก็ยังไม่ได้ฝนตกแล้วถึงฝนตกแล้วว่าภาคเหนือก็เป็นที่ที่บรรยากาศเหมาะกับฝนตกมากที่สุดอะ นี่คือเสาไฟฟ้าขนาดเสาไฟฟ้าในนี้ยังน่ารักเลย <laughs> อันนี้เป็นร้านแรกนะคะ ก็จะเป็นร้านพวกหนังสือมือสอง แล้วก็ขายโน้ตบุ๊กต่างๆพูดเบาๆเพราะว่าบรรยากาศมันเงียบมาก ก็จะมีโปสการ์ดน่ารักน่ารักสมุด ตึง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 สำหรับคนชอบเขียนคือเหมือนกับว่าแบบมันเป็นร้านที่มีสมุดแล้วเราก็ customize สมุด ของตัวเองได้สำหรับแบบคนชอบเขียนเขียนเขียนอะไรอย่างนี้ เนี่ยนะคะเราก็คือเลือกสมุดมาแล้วก็ เลือกว่าเราชอบกระดาษแบบไหนใช่ไหมซึ่งสมุดอ่ะก็มีหลายไซส์แบบเป็น <laughs> พวงกุญแจจิ๋วๆก็มี <laughs> จด
อันนี้เราควรจดอะไรอ่ะ
นั่นน่ะดิจดเบอร์โทรศัพท์คนเหรอแล้วก็อันนี้น่ารักมากเนี่ยเอาไว้ทำแบบเนี่ยใส่กับพาสปอร์ตได้ สติกเกอร์ อะไรใดๆเพื่อมาแบบว่าทำ สมุดของตัวเองอ่ะ น่ารักจัง น่ารัก ทุกๆร้านเขาก็จะแบบทำของขายเองเกือบหมดอะไรอย่างเงี้ยอย่างร้านนี้ก็คือทำเสื้อผ้าใช่ไหมก็ย้อมด้ายเอง
คือเราชอบของทำมือหรือเสื้อผ้าที่เขาทำเองที่มันผลิตไม่เยอะมาก เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะไม่ซ้ำกับคนอื่นดี แล้วมันก็เป็นการอุดหนุนคนในพื้นที่ด้วยเขาก็ตั้งใจทำแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยมันแบบเป็นงานฝีมือเนาะ
ที่นี่นอกจากแบบมาเดินเล่นมาซื้อของใช่ไหมมันก็มีเวิร์กช็อปด้วยแบบอย่างบ้านหลังเนี้ยก็คือเป็นเวิร์กช็อปสีน้ำเราเห็นแบบมีเด็กๆมาทำเยอะแยะเลยอันนี้เป็นเวิร์กช็อปทำต่างหูนะคะคือเหมือนกับว่าเขาขายอะไรอ่ะเขาก็จะมีเวิร์กช็อปของการทำสิ่งนั้นเพื่อให้เราได้ทำเองด้วยซึ่งเราว่ามันดีนะเพราะว่า
มันทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมของที่เราซื้ออ่ะมันถึงราคาเป็นแบบนั้นนึกออกปะเพราะว่าแบบพอเราได้ลองทำเองเราก็จะแบบเออเฮ้ยไอ้อย่างงี้มันไม่ได้ทำง่ายอย่างที่คิดนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยพวกงานคราฟต์งานฝีมืองานศิลปะมันยิ่งมีราคาเพราะว่าคนก็จะเข้าใจว่ามันไม่ได้ออกมาแบบจากอากาศอะไรอย่างเงี้ย บ้านหลังใหญ่ตรงนี้นะคะเป็นร้านกาแฟที่เป็นห้องสมุดไปด้วยก็คือมาสั่งกาแฟนั่งกินกาแฟแล้วก็ยืมหนังสือเขาอ่านได้คือมันมีช่วงหนึ่งที่แบบเราหนีมาเชียงใหม่แบบยาวๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้จะทำอะไรใช่ป่ะเราก็คือมานั่งกินกาแฟแล้วก็อ่านหนังสือไปเรื่อยๆหุยหุย สีมันชูๆเลย ขอจกพุงได้ไหม นี่คือห้องสมุดในฝันของปั๋นค่ะก็คือบ้านที่มี บันไดแบบนี้แบบที่ปีนได้ อึดชะ จะไปเอาหนังสือ ที่อยู่สูงสูงธีมเป็นเก้าอี้นักเรียนอ่ะมันแบบ <laughs> น่ารัก เหมือนกลับไปเป็นเด็ก
บรรยากาศที่นี่เหมือนพวกร้านยืมหนังสือการ์ตูนสมัยก่อนอะตอนสมัยเด็กๆเราเงินไม่ค่อยเยอะใช่ไหมคะถ้าอยากอ่านหนังสือเนี่ยก็จะต้องไปร้านเช่าการ์ตูนที่แบบ เช่าทีละบาทสามบาทแล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับโลกหรือต่างโลกโดยการอ่านหนังสือพวกนี้เยอะมากเขาบอกว่าการอ่านหนังสือคือการคุยกับนักเขียนนะบางทีเขาอาจจะไม่อยู่แล้วแต่สิ่งที่เขาเขียนหรือเรื่องที่เขาฝันน่ะมันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราได้
อืม หอมมากเลยเหมือนกินน้ำหอมอะ ที่ร้านนี้นะคะนอกจากจะมีหนังสือและอาหารแล้วเนี่ยเขาก็จะมีสิ่งนี้ด้วยมันเป็น ขวด ให้บริจาคเงินให้หมาให้แมวและให้หนังสือเรามีเหรียญอยู่แค่นี้นะคะขอโทษนะคนชอบแมวแต่คือพอดีแบบเราเป็น dog person <laughs> อันนี้แฟนส่วนแมวเอาไปแค่ห้าบาทพอเพราะว่าแมวมันจะครองโลกเอาเงินเยอะเดี๋ยวครองโลกเร็วเดี๋ยวฉันโดนแมวจับกิน นี้เป็นมุมทำ โปสการ์ดนะคะเขาก็จะมีพวกกระดาษต่างๆให้เราสามารถวาดแล้วก็ระบายสีได้แล้วก็มีของตกแต่งโปสการ์ดซึ่งแล้วแต่ชอบเลยว่าอยากจะทำยังไง ฝั่งนี้เป็น workshop ทำ bracelet ด้วยตัวเองก็คือสร้อยข้อมือแบบตะปุตะปีมุมเนี้ยตะปุตะปีมาก แก้วนี้น่ารักมากเลยเน่าไปกินเหล้าแบบเป็นช็อตๆ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเซียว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  เวลาเดินผ่านอะไรที่มันตกแต่งได้มันจะรู้สึกว่าแบบมันมีแรงดึงดูดให้เดินเข้าไปหายังบอกไม่ถูกเหมือนเวลาเดินในแผนกจานชามอะ คือเราชอบที่แบบทุกบ้านอะมันเป็นบ้านเก่าใช่ไหมแล้วมันก็จะมีต้นไม้ไหลๆแบบ เนี่ย ต้นไม้มันไหลๆอะ แบบมันเหมือนแบบ ghibli อะ ไก่ไก่ไก่ จะบอกว่าที่น่ารักมากกว่าไก่คือสิ่งนี้เว้ย ปลาทอง นี่คือ ข้าวปลาทองน่ารักมากมันดูอยากกินมากเลยอะบับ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 พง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  แล้วคือนอกจากที่เที่ยวให้ดูนู่นนี่แล้วที่นี่ก็มีร้านอาหารด้วยนะคะก็จริงๆก็มาเที่ยวแบบครึ่งวันอะไรอย่างนี้ได้เลยมาถึงตอนเช้าเดินเล่นถ่ายรูปนู่นนี่ซื้อของแล้วก็ไปทำ workshop เสร็จแล้วก็มากินข้าวอะไรอย่างนี้ก็จะโอเค ยิ่งถ้ามาตอนเย็นเนี้ยแสงเย็นก็จะสวยแบบสวยมากมันจะค่อยๆลอดใบไม้ต้นไม้มาแบบวิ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 บ
คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางขึ้นเหนืออย่างไม่มีจุดหมายของเรา ก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ